สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ครับผมเนาะ วันนี้วันเลขออกนะครับ เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้น เย็นนี้รับทรัพย์นะครับผม คลิปนี้ครับผมเนาะ ผมจะโทรหาแม่สระบุรีนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ เมื่อคืนครับผมเมื่อคืน มีใครถูกบ้างครับ เลขออกครับผมเนาะเมื่อคืนครับ ลาวพัฒนาออก ห้าหนึ่งหกสาม นะครับนี่ครับ บนออก หนึ่งสามหก ครับนี่ครับ สองตัวบน สามหก ครับ ล่างออก ห้าหนึ่ง นะครับนี่ครับ บน หนึ่งสามหก ล่างออก ห้าหนึ่ง นะครับ นี่ครับ เลขผมกะเข้าตรงๆที่ ห้าหนึ่ง ครับผมเนาะนี่ครับเมื่อคืนนี้ได้ประมาณ สองสาม หมื่นครับผมเมื่อคืนนี้ครับ ถูก ห้าหนึ่ง ประมาณ สองสาม หมื่นนะครับเมื่อคืนครับผมเนาะนี่ครับ ก็ถือว่าช่วงนี้เลขเล่าเขาบ่อยมาครับผม ถ้าใครอยากติดตามเลขลาวนะครับ กดติดตามได้ทางช่องน้องคำแพง Channel นะครับ คลิปนี้ครับผมเนาะจะโทรหาแม่สระบุรีนะครับ แม่สระบุรี แม่สระบุรีนะครับ แม่สระบุรี จะรับสายไหม จะรับสายไหม
จ้า
สวัสดีครับผมแม่ครับ
จ้า สวัสดีจ้า
ครับผมแม่ครับ
เอา รีบเลยนะลูกนะ
เน้น
เขาจะได้รีบไปซื้อกัน
<laughs> เน้นเน้นย้ำโค้งสุดท้ายหน่อยแม่เลขจะออกแล้วครับผมแม่ครับ
จ้า หวยสระบุรีดังห้าแปดห้าเก้าห้าแล้วลูก
ที่สระบุรีดังแปดห้าเก้าห้าใช่ไหมแม่
จ้าจ่ายครึ่ง
อ๋อแปดห้าเก้าห้าจ่ายครึ่ง
จ้า
ครับผมแม่ครับ
ของแม่นะ
ครับผม
ข้างบนนะ
ของแม่ครับผม
ศูนย์เจ็ด
บนครับบนแป๊บหนึ่งแม่แป๊บหนึ่ง โค้งสุดท้ายครับผมรอแป๊บหนึ่งครับผมผมจำไม่ได้ เขียนก่อนครับ
ศูนย์เจ็ด
บนศูนย์เจ็ดครับผมแม่ครับ
จ้าฟันธงหางเดียวเลยลูก
หางเดียวใช่ไหมแม่ศูนย์เจ็ดใช่ไหมครับผม
จ้าหักหลักร้อยก็ หาใส่กันเราเองลูก
<laughs>
ของแม่ก็ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ดครับผมแม่ครับ
จ้าเขียนไปเลยห้าศูนย์เจ็ด
ห้า ศูนย์เจ็ดครับ
จ้าหางเดียวนะคะ
ครับผมแม่ครับห้าศูนย์เจ็ดหางเดียวครับ
ค่ะ ถ้าศูนย์เจ็ดก็เจ็ดศูนย์ด้วยอะไรเนี่ยค่ะแต่เราก็เขียนแค่ศูนย์เจ็ดหางเดียว
ครับผมแม่ครับ ครับผมแม่ครับ
จ้า
ศูนย์เจ็ดหางเดียวแล้วก็ห้าศูนย์เจ็ดครับผมแม่ครับ
จ้า ข้างล่างนะคะ
ข้างล่างครับผมแม่ครับข้างล่างครับ
หลักสิบก็มีแปดกับเก้า
ครับผมหลักสิบแปดกับเก้าครับผมแม่ครับ
หลักหน่วย สองสี่ห้า
หลักสิบบล่างแป๊บหนึ่งแม่ แปดกับเก้าครับ หน่วย ล่าง สองสี่ห้าครับ
จ้า ถ้าใครสายรูดชอบแปดก็แปดสองแปดสี่แปดห้า
ครับผมแม่ครับ
ไม่ต้องลงนะลูกไม่ต้องลงพูดเฉย
ครับผมแม่ครับ
ๆหลักเก้าสายรูดก็เก้าสองเก้าสี่เก้าห้า
อ๋อครับผมแม่ครับ
ฟันธง
ครับผม
เก้าสี่หางเดียวลูก
เก้าสี่หางเดียวนะครับผมแม่ครับ
จ้านอกนั้นให้ลูก เอฟ ซี สนใจหางไหนก็ ฟันไปค่ะแม่ชอบแม่ชอบนะคะ
อ๋อ ครับผมแม่ครับ
เก้าสี่ค่ะ
เก้าสี่ใช่ไหมแม่
จ้า
เก้าสี่สวยเหมือนกันนะเก้าสี่
จ้าแต่ที่นี่ เขาดังเก้าห้า กับแปดห้าค่ะลูก
ที่บ้านแม่ดังเก้าห้าแปดห้าใช่ไหมครับผม
จ้า
อ๋อครับผมแม่
จ้า
แปดห้าเก้าห้าดังดังทุกวันแม่แปดห้าเก้าห้าครับผม
จ้า เราก็ซื้อไว้ค่ะลูกแค่สามหางเอง เก้าสองเก้าสี่เก้าห้า
ครับผม อืมครับผมใช่ครับถ้าหลักเก้าก็มีเก้าสองเก้าสี่เก้าห้าแม่เนาะ ถ้าหลักเก้า
จ้าถ้าใคร ว่าเลขอันก็ลองซื้อไว้สักสิบบาทก็ยังดีค่ะลูก
อืมใช่ครับผมแม่ครับ
ไว้ห้าบาทลูก <laughs> จ้าแต่แม่ก็ขอให้ออกเก้าสี่นะลูกนะจ้า
<laughs> ครับ แต่ผมชอบแปดสามแม่
แปดสามเหรอ
<laughs> แปดสามล่างเลยแหละผมชอบผมซื้อลอตเตอรี่ไปเยอะแล้วนี่
จ้าชอบตัวไหนก็เล่นไปลูก จ้า
<laughs>
ก็ก็มันก็เข้าดีนะลูกหลักสิบอะลูกแปดกับเก้าอะลูก
ครับผมแม่ครับสูตรนี้สูตรสูตรนี้ผมว่าผมรู้เลยนะสูตรนี้นะสังเกตดู
จ้า
น่าจะรู้
สังเกตดู
น่าจะรู้ด้วยแต่ผมว่า สูตรแปดกับเก้านี่แหละหลักสิบล่างเนี่ยผมว่าน่าจะน่าจะตัวตัวเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะ
หลักแสน
ใช่หลักแสนบวกอ่าหลัก หลักสิบล่างหลักหน่วยล่างแล้วก็บวกแปดคงที่ใช่ไหมแม่
ไม่ใช่
<laughs> ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่อ๋อคนทำคนละอย่างเลยแม่ทำไมเส้นตรงกันเลย
จ้ะ
อืม
เอาเอาหลักแสน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่ไม่ต้องบอกก็ได้เดี๋ยว เอฟ ซี ทางช่องเสียเวลาเพราะว่าวันนี้เลขออกแล้วครับผมแม่ครับใช่ครับผม
เหรอ จ้ะจ้ะ
ครับผม
เดี๋ยวแม่บอกลูกพหัสวันหลัง
ได้ครับผมแม่ครับ
จ้า
ขอให้แม่โชคดีนะแม่เก้าเก้าสี่แม่
แต่แต่ จ้าแต่มันไม่ใช่ค่ะลูก
<laughs> อ๋อครับผมได้ครับผมแม่ครับ
จ้าจ้า
ครับขอบคุณแม่มากครับผมครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
รีบลง รีบลงให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ อ่ะฝากลงให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเดี๋ยวผมขอเขียนใหม่ดีกว่าไหม อันนี้มันแม่บอกยังไงไม่รู้เดี๋ยวผมขอเขียนใหม่ดีกว่า เพราะว่า เขียนใหม่ให้ เอฟ ซี ทางช่องดีกว่า แม่สระบุรี บน ห้าศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด บนห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด ล่าง สิบล่าง หน่วยล่าง หลักสิบล่างหลักหน่วยล่างหลักสิบล่างแปดกับเก้าหลักหน่วยล่าง สอง สี่ ห้า แม่ให้เม็ดเดียวเลยเก้าสี่ เก้าสี่ล่างตัวเดียวนะครับ นี่ครับผมลงวันที่ สิบหกทับหนึ่งหนึ่งทับหก เจ็ดนะครับ นี่ครับผม ตรงกันหรือเปล่าตรงกันนะครับ นี่ครับผมเนาะของแม่สระบุรีครับโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายครับผมเนาะก่อนเลขออกครับบนห้าศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวนะครับหลักสิบล่างครับแปดกับเก้าครับหลักหน่วยล่างครับสอง สี่ ห้าครับเน้นที่เม็ดเดียวครับเก้าสี่ตัวเดียวนะครับแคปหน้าจอนะครับผมเนาะกับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ